สรงน้ำพระประธานองค์ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ คู่บ้านคำสมิงกว่า 200 ปี ประจำปี 2566 สงกรานต์ปีนี้นะครับ เดิมทีพระประธานองค์นี้จะตั้งอยู่บนศาลาหลังเดิมนะครับ เป็นศาลาไม้หลังเก่าซึ่งชำรุดและได้รื้อไปแล้ว และองค์พระประธานก็ยังอยู่ในสภาพดี เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านและผู้ที่ผ่านมาเหมือนเดิม